ระวังตัวนะครับ อย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่น อย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันจะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ ถ้าเป็นประเภทขับรถกลางคืนบ่อยๆ ขับรถตอนค่ำๆนี่ก็อย่าลืมดูไฟนะครับ ดูไฟรถไฟเลี้ยวไฟท้ายหมั่นตรวจสอบหน่อยนะ ไฟหน้าเหลืองก็ขัดมันซะหน่อยนะครับ ถ้าเราเป็นคนขับรถช่วงค่ำๆบ่อยๆนะ เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดู เรียบร้อยอ่ะมันดู น่าไว้ใจได้นะฮะ สภาพเรียบร้อยดูดีเกินอายุอานามจริงนะรถคันนี้นะครับ เรียกว่าเจ้าของดูแลมาดีจริงๆ หรือไม่อีกทีนึงก็เรียกว่ามีการซ่อมบำรุงหรือว่า maintenance ใหญ่มาแล้วนะครับ ก็เลยสภาพออกมาดีขนาดนี้นะ เพราะถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมแล้วก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ 3-4 บล็อกนะ 1J 2J RB7 นะครับ 1UZ นะ660 เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 4 บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ 1J เครื่อง 2,500 นะสำหรับเครื่อง 2,500 นะก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะถ้าเป็น RB d ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขา นิยมใช้กันนะ สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะ แล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่า น่าสนใจมากๆ เรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ก็ยังดูแล้วห้องเครื่องสะอาดนะครับ แข็งแรงเครื่องก็ท่าทางจะอึดทนน่าดูเลยทีเดียว